ครับ วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับ คุณยายแพงนะครับ อำเภอโนนสุวรรณนะครับ ที่ปวดขามากี่ปีแล้วยายนี่
20 ปี
20 ปีแม่นบ่ พอมาทายาอะไรเป็นไงบ้างนี่
ย่างไงบ่ปวด
บ่ค่อยปวดปานใดแม่นบ่
บ่
สินค้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ติโอ้บ่ธรรมดาเลยนี่เนาะเป็นไงทาแล้วเป็นไงยาย
เย็นจ้อยเขาหอกกระดูก
เห็นหอกระดูกเนาะ โอ้ เป็นไง
ถ้าบ่หลายซ้ำ
ทาหน่อยหนึ่ง โอ้ดีคักเนาะ เป็นไงทาแล้วไปยกขาขึ้นบ่ลองยกเบิ่งโอ้สิ่งเตะหอดคนใดไหมแต่ก่อนยกบ่ได้เจ็บขาพุ่น
พับ
พุ่นน่ะโชว์เลยครับโชว์
พับ
บ่ธรรมดา
พับได้
โอ้
ยกได้
ยกได้พร้อม <laughs> โอ้แต่ก่อนเราปวดพี่น้องพอมาทาสมุนไพรนะครับ นวดนะครับ หายดีบ่แม่นหายดอกดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นพุ่นใจน้อยเดียวเองเนี่ยนี่ละว่านี่เออ
พยายามขึ้นจากบ้านอย่าชาปวดพลิกกิ้งกับอะไร
เออ
ไปกระชากผมไปตรงนี้รู้สึกว่านอนรับสบาย
ตัวใดแม่ตัวใดยกโชว์เบิ่งโอ้โหสุดยอด